ต้องมองเห็นปิ้นตรงนี้ปิ้นล็อก ต้องมองเป็นเห็นปิ้นล็อกตรงนี้ถึงจะใช้ได้ของจริง อย่างนี้ใช้ไม่ได้เห็นไหม ใส่ไปไฟ ABS โชว์ เห็นไหม อย่างนี้เสียเลยต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวเนี่ยใช้ไม่ได้นะ ไอ้ชนิดเสียแล้ว อันนี้ซีลได้อยู่ เดี๋ยววัดความยาวดูว่าเท่าไหร่ความยาวจากนี้มานี่ ตรงนี้ใช้ไม่ได้เสีย ต้องเปลี่ยน ไอ้สัญญาณ ABS ใหม่ แต่ลูกปืนถูกแล้วต้องมองเห็นลูกปืนตรงเนี้ยถึงจะถูกเนี่ยมองเห็นปิ้นอ่ะปิ้นล็อกเนี่ยตรงเนี้ย เขาใส่มาผิดคนก่อนอ่ะ มีลวดอย่างงี้บ่ เดี๋ยวดูก่อน